สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคอนเทนต์ที่เราจะมาทุกวันที่ 25 นะคะ มาดูกันว่าในแต่ละเดือนเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง แล้วแต่ไพ่จะบอกเนาะว่าจะเน้นไปในเรื่องไหนเพราะฉะนั้นเราเลือกจาก Astro Dice ข้างหน้าค่ะ วันนี้เรามีให้เลือกโดยการเลือกจาก Astro Dice นะ ใครสนใจเรียนว่า Astro Dice ใช้ยังไงเนี่ยสามารถไปลงเรียนได้ค่ะ เปิ้ลเปิดคอร์สสอนนะคะ สนใจก็ทักมาสอบถามกันได้ ข้างหน้ามี 3 สีนะ สีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียว เลือกจากสี เลือกจากทรง เลือกจากตำแหน่ง ได้หมดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในเดือนมิถุนายน 66 นะคะ ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นกันที่สีม่วงก่อนเลยนะ เอาเป็นเก็บสีอื่นก่อน มา สีม่วงนะคะ เรามาดูกันว่าชีวิตคุณในเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงบ้าง ให้ไพ่ช่วยบอกนะ แล้วแต่ไพ่เลยเนาะ จะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก หรือสุขภาพ หรือเรื่องอะไร มาค่ะ ในเดือนมิถุนายน 66 นะคะ ของคนที่เลือก Astro Dice สีม่วงนะคะ ชีวิตจะเป็นยังไงบ้างคะ เราดูเป็นแนวทางเนาะ ดูเป็น guideline ชีวิตอะไรแบบนี้ มา ใบแรก The Star ว้าว Queen ถือไม้ 3 เหรียญ ว้าว เงินคืองาน งานคือเงินบันดาลสุขหรือเปล่า ว้าว 1 ถ้วย อุ๊ย ไพ่ดีหมดเลยนะ 4 เหรียญค่ะ ใต้สำรับเป็น 2 ถ้วยตายละ ตอนแรกนึกว่าพลังงานจะมาในเรื่องของการงานอย่างเดียว ไม่ค่ะ พลังงานมาในเรื่องของความรักด้วย ก็ต้องบอกแบบนี้ ใครที่เลือก Astro Dice สีม่วงนะ ในเดือนมิถุนายนค่ะ สิ่งเด่นๆของคุณเลยก็คืองานกับเงินนั่นแหละ เพราะว่ามีเหรียญเยอะ มีเหรียญเยอะ แต่ว่าใครที่โสดก็มีเฮเหมือนกันนะ เพราะว่าเดือนนี้ The Star ค่ะ แปลว่าคุณจะดูมีเสน่ห์ มีออร่า คุณอาจจะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะ คุณใช้ชีวิตของคุณตามรูทีนเลยค่ะ แต่ว่ามันเป็นเดือนที่คุณจะต้องพบปะผู้คนเยอะ ว่ารู้สึกว่าคุณจะต้องออกไปพูดคุยปฏิสัมพันธ์ จะต้องแบบสื่อสารเก่งอะไรเงี้ย ในช่วงระยะเวลาเดือนนี้ เพราะฉะนั้นการที่คุณออกไปแล้วคุณก็มีความสามารถด้วย เปิ้ลว่ามันเป็นเสน่ห์ของคุณเนาะ การที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจมี passion กับการทำงาน หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทำให้คุณดูมีเสน่ห์และโดดเด่น คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานด้วยนะ การเงินถามว่ามันก็หาได้ ต้องบอกงี้ เพราะว่า 3 เหรียญกับ 4 เหรียญ ถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัว ใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร ขายของ ก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะ หรือว่าจะเป็นการที่แบบวางแผนการเงินต่างๆนานาก็ดี มันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบว้าวซ่า หรือว่าแบบเขาเรียกนะ มีโชคมีลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ ไม่ มันจะมาจากการงานของคุณค่ะ ตั้งใจทำแล้วมันก็ได้ มันก็คือได้มาเรื่อยๆเนาะ แต่ความโดดเด่นอันนี้มันทำให้เห็นชัดเลยว่าคุณเป็นคนมีความสามารถนะ ถ้าเกิดผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเห็นนะ คุณก็จะเป็นดาวเด่นขึ้นมา เพราะ The Star มันชัดค่ะว่าคุณจะมีความเป็นดาวเด่นขึ้นมา ถ้าเกิดไม่ได้เป็นเรื่องคู่เนี่ย ถ้าเน้นไปในเรื่องการงานเลยนะ บางคนแบบว่าโอเค ฉันไม่ได้โฟกัสเรื่องคู่อะไร แปลว่าในเดือนนี้มันมีโอกาสค่ะ ที่คุณจะได้ไปเจอใครเนาะ เพื่อนฝูงอะไรเงี้ย แนะนำแล้วก็ได้ลงทุนทำอะไรใหม่ๆเป็นไปได้หนึ่งถ้วยมันคืออาจจะได้แบบพูดคุยแล้วก็มีไอเดียอะไรใหม่ๆที่เตรียมตัวจะไปลงทุนเป็นแบบสิ่งที่คุณอยากจะทำมานานละ และอาจจะติดขัดอะไรมาก่อนหน้านี้ก็ได้ พอมาเจอเพื่อนมาเจอสังคมแล้วปรากฏว่าเอ้ยมันมีโอกาสดีๆที่คุณจะสามารถไปเริ่มต้นได้ มี partner หุ้นส่วนนะ ถ้าเกิดคุณจะไปทำอะไรใหม่ๆเปิ้ลคิดว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยทีเดียว แต่ถ้ามันไม่ใช่การไปมี partner หุ้นส่วนในการไปทำงานใหม่ๆเนี่ย การทำงานของคุณเนี่ยค่ะด้วยความโดดเด่นของคุณเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะเจอใครบางคนจากหน้าที่การงานเป็นไปได้สูง อาจจะแบบมันเป็น connection ในงานของคุณเนาะอาจจะเป็นเพื่อนแนะนำเป็นลูกค้า เป็นเพื่อนในที่ทำงาน เป็นเจ้านายเป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ว่าคุณไม่ได้ไปขวนขวายหรือแบบออกไปแบบอะไรมากมาย แต่ว่ามันจะมาเจอเอง จากความที่คุณเหมือนแบบทำงานอะไรของคุณไปเองนั่นแหละนะ แล้วมันจะมีโอกาสที่เจอค่อนข้างจะโดดเด่นมากในเรื่องความรักก็โดดเด่น มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะหนึ่งถ้วยมันคือแบบใจฟู รู้สึกแบบ14อีกครั้ง รู้สึกหัวใจฟู รู้สึกดี คุณแบบจะเจอคนที่คุณถูกใจก็แล้วกันเปิ้ลก็มองว่าค่อยๆสานสัมพันธ์กันไป ก็จะดีเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะดีเลยนะ เพราะว่าไพ่มันออกมาดีหมดเลย ไม่มีอะไรที่ดู น่ากังวล เท่าไหร่ก็คือทำงานหาเงินของคุณไป ถ้าเกิดจังหวะคุณจะเจอโชคชะตาคุณจะได้เจอคู่ของคุณเอง บางคนอาจจะไปขอพรมาก็ได้นะ คนคนนี้ก็จะเป็นคนที่เป็นไปได้สูงค่ะ ที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพามาให้คุณ ส่วนใครที่มีคนคุยหรือมีคู่อยู่แล้วเนี่ย เดือนนี้ก็ต้องเรียกว่าชื่นมื่นนะ ไม่ได้เห็นว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน มันจะมีความพัฒนา มันมีความรัก มันมี passion มันมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวร่วมกันบางคนบอกว่าทำงานหนัก ก็จะมีโอกาสได้พัก แล้วก็ได้ไปเที่ยวกันบ้าง หรือบางคนก็ทำงานร่วมกันค่ะ มันก็จะเป็นจังหวะที่มีเขาเรียกนะได้ใช้เวลาร่วมกันเยอะบางคนเหมือนแบบอยู่ได้ทำโปรเจกต์ร่วมกันใช่ไหมมันก็ได้สานสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยยิ่งถ้าเกิดใครเป็นคนรักกัน หรือว่าเป็นคนคุยกันในที่ทำงานเนาะมันก็มีโอกาสพัฒนาได้สูงมากใช้คำนี้เลยไพ่กองนี้ก็ต้องบอกว่าพลังงานดีมาก ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะนะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ใครตรงก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะต่อมาเปิด Romance Angel ค่ะ มาดูเรื่องความรักย้ำๆอีกทีหนึ่งว่าพลังงานความรักของคุณ เดือนนี้จะเป็นยังไงเอ่ย คนที่เลือก Astro สีม่วงนะคะ เป็นไง True Love เนี่ยมีโอกาสสูงใครโสดอยู่มีเฮนะคะ ส่วนใครที่มีคนคุยมีคู่อยู่แล้วก็รักกันดูดดื่มชื่นมื่นต้องใช้คำนี้เลยอะมาดูการเงินกันบ้างค่ะไพ่บำบัดเงินนะดูว่าไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องการเงินอะไรให้กับคุณค่ะการเงินก็ไม่แย่นะมี4เหรียญกับ3เหรียญก็คือได้เรื่อยๆอะแต่มันอาจจะอย่างที่บอกอะไม่ได้แบบว้าวซ่าไม่ได้ถูกหวยรวยเบอร์ไม่ได้เป็นกอบเป็นกำแต่ว่าเงินมันก็จะมาจากงานที่คุณทำว่างั้นเถอะนะ มาค่ะ1ใบค่ะ อุ้ยเอาไม่ออกมา โกรธเมื่อเราโกรธเรามักใช้เงินเป็นทางระบายเมื่อเราเกลียดเงินเราจะมองเงินเป็นสิ่งชั่วร้ายระมัดระวังค่ะเดือนนี้คุณอาจจะใช้เงินเยอะถ้าพูดแบบนี้นะหรือที่ผ่านมาก็ได้ค่ะเราใช้เงินไปเยอะเนอะเพราะว่าเราอาจจะต้องเจอผู้คนออกไปข้างนอกบางคนก็หมดเงินไปกับการท่องเที่ยวเท่าที่เปิ้ลเห็นอะเป็นไปได้ว่าหมดเงินไปกับการท่องเที่ยวการเดินทางเพื่อนฝูงสังคมนะแล้วเราก็แบบเฮ้ยตายละหมดเงินไปเยอะแล้วหรือบางคนก็หมดไปกับความสวยความงามและความรักก็เป็นไปได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปใช้เงินตามอารมณ์บางทีแบบโอ๊ยเหนื่อยฉันก็ต้องแบบเขาเรียกนะ ปรนเปรอตัวเองโดยการใช้เงินอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะมานั่งนอยว่าเฮ้ยเงิน หมดอะไรอย่างงี้นะแต่ดูต้องบอกนะคะว่าเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณติดขัดในเรื่องการเงินแต่ว่าไพ่เป็นการเตือนมากกว่าว่าระมัดระวังค่ะอย่าใช้เงินตามอารมณ์ไอ้คำว่าโกรธเปิ้ลคิดไม่ใช่ว่าคุณโมโหแล้วคุณใช้เงินหรอกนะแต่มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะเหมือนแบบอยากซื้ออะไรก็ซื้อสปอยตัวเองเพราะว่าถามว่าคุณหาเงินมาได้ไหมหาเงินมาได้เนาะแล้วก็ด้วยความว่าเราเหนื่อยหรือใดๆก็อยากจะเหมือนแบบอ่ะให้รางวัลตัวเองอ่ะก็เป็นไปได้แต่ก็ต้องให้อยู่บนขอบเขตของการที่ก็มีเงินสำรองไว้ด้วยก็จะโอเคเพราะดูแล้วไม่ได้ติดอะไรค่ะเปิ้ลคิดว่าค่อนข้างจะแฮปปี้ดีนะคะอ่ะต่อมาเราใช้การ์ดวิชาใจค่ะมาเปิดข้อความแบบคุณธรรมธรรมะธรรมโมอะไรให้สักใบหนึ่งก็แล้วกันเนอะเป็นสำรับที่เปิ้ลชอบนะเพราะว่าเราก็จะได้ข้อคิดนะใครชอบก็มาเล่าสู่กันฟังเปิ้ลก็ไม่รู้ว่าทุกคนชอบหรือเปล่านะแต่ก็อยากจะแบบให้ข้อคิดอะไรกับเราไว้บ้างเนาะอ่ะมา ใบนี้เลย เพียรสร้างเหตุนี่ถูกต้องดีงามมาค่ะเขาบอกว่า ความสบายอกสบายใจเป็นผลการปฏิบัติเป็นเหตุหน้าที่ของเราคือสร้างเหตุให้ถูกต้องเหมาะสมไปเรื่อยๆครูบาอาจารย์กล่าวว่าปลูกต้นไม้วันสองวันจะให้ผลิดอกออกผลก็คงจะไม่ได้เราทำหน้าที่ของเราให้ถูกต้องไปเรื่อยๆค่ะเมื่อถึงเวลาไม่อยากออกดอกก็จะได้ดอกไม่อยากได้ผลก็จะได้ผลแปลว่าให้เราพยายามอดทน ทำงานต่อไปบางทีเราเหมือนก่อนหน้านี้เปิ้ลรู้สึกว่าคุณอาจจะพยายามมาเยอะแล้วมันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลอะไรมากมายก็ได้ไพ่ก็อยากจะบอกเนาะหรือให้กำลังใจเราเนาะว่าให้เราทำต่อไปค่ะเพราะว่าสิ่งที่คุณทำมันมาถูกทางแล้วอย่าไปย่อท้อนะมีวินัยต่อไปเพราะว่าเดือนนี้เปิ้ลรู้สึกว่าคุณจะเป็นที่โดดเด่นคุณจะเป็นมีผลงานอ่ะคนก็จะเห็นยกย่องประสบความสำเร็จแล้วมันก็จะนำพาเงินทองบางทีเราเหมือนแบบเราเพิ่งเริ่มทำเนาะแล้วมันก็ยังไม่ได้เห็นผลอะไรชัดเจนว่าเฮ้ยมันจะกำไรไหมมันจะมีชื่อเสียงมันจะโด่งดังมันจะรอดมันจะ success ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งไพ่ก็เลยบอกว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้เร็วมันอาจจะช้าๆแต่ว่าขอให้คุณอดทนทำต่อไปนะความเพียรของคุณมันจะทำให้ประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนะคะอันนี้ก็คือกองที่1ค่ะอ่ะ โอเคเนอะต่อมาเรามาดูกองที่2เราก็ไปกันยาวๆเลยเนาะ <laughs> มาค่ะกองที่ 2 คนที่เลือกแอสโซไดสีน้ำเงิน อันนี้นะเรามาดูกันค่ะว่าในเดือนมิถุนายน 66 นะไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้างในเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างจะแบบดีแบบคนที่เลือกกองเมื่อกี้หรือเปล่ามาดูค่ะสีน้ำเงินค่ะเดือนมิถุนายน 66 นะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างการเงินการงานความรักสุขภาพแล้วแต่ไพ่จะบอกนะจ๊ะมา ว้าว Hangman The Star หนึ่งถ้วยว้าว Strength 8ไม้รอการติดต่อสื่อสารจากใครหรือเปล่าเนี่ยอัศวินเหรียญ อ่ะ ก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ขอให้คุณอดทนต่อไปค่ะเดือนนี้ถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะไหมในชีวิตของคุณคนที่เลือกแอสโซไดสีน้ำเงินนะก็ต้องบอกว่ามันอาจจะยังต้องใช้ความอดทนมันอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนมากมายใครที่รอคอยการแบบหางานใหม่อะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องปลายปลายเดือนมันถึงจะมีการติดต่อมาเพื่อแบบบอกว่ามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่อะไรแบบนี้เนาะเปิ้ลคิดว่าผลลัพธ์ของมันจะเห็นในช่วงปลายเดือนช่วงต้นเดือนหรือกลางเดือนมันอาจจะยังคงนิ่งๆอยู่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง อะไรมากมายนะใครที่สุขภาพเนาะมีปัญหาเรื่องสุขภาพมีโรคเรื้อรังหรือกำลังรักษาอยู่อะไรเงี้ยมันจะค่อยๆดีขึ้นมันใช้คำนี้เนาะแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะหนึ่งถ้วยขึ้นมาเปิ้ลก็คิดว่าคุณจะเจอหมอเก่งคุณจะได้แบบรับการรักษาเป็นอย่างดีถ้าเกิดคุณไม่สบายนะคะแล้วก็มีโอกาสได้เจออะไรใหม่ๆดีๆด้วยบางคนน่ะเปิ้ลรู้สึกเลยว่ารอคอยการติดต่อสื่อสารอย่างที่บอกนะหนึ่งถ้าเกิดคุณรองานใหม่อะโอเคมันจะมีการติดต่อสื่อสารในเรื่องของงานใหม่มาแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายหมายความว่ามันก็ต้องรอมันก็ต้องใช้เวลาคุณก็ต้องสัมภาษณ์หลายที่หรือว่าสัมภาษณ์หลายรอบอะไรแบบนี้นึกออกไหมถึงจะได้งานอะเป็นคิดว่าแบบนั้นหรือบางคนก็รอคอยการติดต่อมาของใครบางคนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะอาจจะเป็นคนเก่าคนที่คุณยัง move on ไม่ได้ หรือว่าแบบคุณพยายามจะ move on ให้ได้ก็ได้นะมันมีได้ทั้ง2 way เลยค่ะเพราะว่าคุณอะมีความมั่นคงในเรื่องความรักความสัมพันธ์มากนะเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างว่าเฮ้ยเราจะ move on ได้หรือ move on ไม่ได้ถ้าคุณกับคนคนนี้นะยังมีบุญสัมพันธ์กันอยู่เปิ้ลบอกงี้คุณก็จะมีเหตุให้วังวนกลับมาพูดคุยกันอีกค่ะในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปเนาะ คุณแบบถ้าคุณ move on ไม่ได้อะแล้วเขายังคงเป็นคนที่ยังมีบุญสัมพันธ์อะไรกับคุณอยู่มันจะมีการติดต่อกลับมาภายในกลางเดือนประมาณนี้นะถ้าคุณยังมีความหวังแล้วคุณยังรอเขาเปิ้ลก็เชื่อว่ามันจะมีการพูดคุยกันในเดือนนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าโอเคไม่แล้วล่ะความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้แล้วมัน toxic มันนู่นมันนี่คุณอยากจะ move on ช่วงแรกมันอาจจะต้องใช้ความพยายามเยอะเพราะรู้สึกว่า strength เนี่ย มันมีอุปสรรคปัญหาในการทำ ในการจะ move on ใดๆก็ตามแต่ว่าคุณจะทำได้นะเพราะคุณมีความ ถ้าเกิดคุณหนักแน่นใช้คำนี้เลย ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วล่ะยังไงฉันก็ต้อง move on ให้ได้เพราะคุณเด็ดขาดหนักแน่น คุณจะสามารถไปเริ่มต้นกับตัวเองใหม่ได้ แล้วคุณจะได้เริ่มต้นกับชีวิตตัวเองค่ะ บางทีคือเริ่มต้นกับตัวเองมันไม่ได้จำเป็นต้องเจอคนใหม่นะ บางทีคุณไปเริ่มต้นอะไรกับตัวเองใหม่ๆเลย อย่างเช่นว่าเดินทางเปลี่ยนที่อยู่ หรือว่าไปเจอคนใหม่ๆ ไปทำงานที่ใหม่ หรือว่าเริ่มต้นความสุขกับตัวเอง หรือพบรักใหม่ก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นพลังงานมันแปลว่าคุณจะเหมือนเปลี่ยนผ่านจากสิ่งที่คุณอดทนรอคอยมานานมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเดือนนี้ อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นการงานคุณรอคอยสมัครงานมานานคุณจะได้ข่าวในเดือนนี้ แต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปเนาะความรักเหมือนกันรอคอยคนเก่าทักมา มีโอกาสได้ติดต่อพูดคุยกัน หรือว่าถ้ารอคอยการที่แบบเมื่อไหร่ฉันจะเข้มแข็ง เมื่อไหร่ฉันจะ move on เป็นไปได้ หรือบางคนรอคอยเงินเนาะว่าแบบเราจะมีโอกาสดีๆอะไรเข้ามาไหมอะไรเงี้ยมันจะมีการติดต่อเข้ามาเปิ้ลยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมในเรื่องของเงินเป็นเม็ดเป็นหน่วยหรือเป็นอะไรแบบเป็นก้อนเป็นอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าโอเคถ้าเกิดคุณต้องการอะไรที่มันดูมีความคืบหน้าในเรื่องใดๆก็ตามมันจะมีความคืบหน้าเกิดขึ้น มันเหมือนแบบให้เราเห็นละกันว่ามีตอนนี้อยู่ขั้นนี้แล้วสมมติไปขอกู้แบงก์แบบแบงก์จะอนุมัติไหมตอนนี้ก็คือเราก็จะรู้ขั้นตอนค่ะว่าตอนนี้ขั้นตอนอยู่ที่ขั้นตอนไหนละซึ่งมันมีการพัฒนาการอะไรประมาณนี้ประมาณนี้นะจากที่เห็นนะคะเพราะฉะนั้นโดยรวมเดือนนี้มันเหมือนเป็นเดือนที่คุณค่อยๆขับเคลื่อนมากกว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะอย่างที่บอกเนาะคือแต่ว่าเราจะเห็นว่ามันมีการขยับขยายมีการแบบดีขึ้นหรือใครถ้าแบบตอนนี้เราทำงานเนาะเราเป็นธุรกิจส่วนตัวใดๆก็ตามเราต้องการขยับขยายต่างๆมันจะมีโอกาสที่คุณจะมีไอเดียในการต่อยอดทำอะไรใหม่ๆแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เห็นผลชัดแต่ว่ามันเป็นการเริ่มใช้คำนี้เนาะเป็นการเริ่มริเริ่มไอเดียใหม่ๆเริ่มมี product ใหม่โปรเจกต์ใหม่แบบนี้เป็นไปได้หรืออาจจะเดินทางไปหา inspiration อะไรใหม่ๆก็เป็นไปได้ใครทำงานประจำก็มีแนวโน้มที่คุณอาจจะได้รับ มอบหมายงานใหม่สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้มันเลยอยู่ในช่วงของการที่ยังไม่ได้เห็นหรอกนะว่าประสบความสำเร็จไหมแต่ว่ามันเป็นช่วงของการติดต่อสื่อสารขยับขยายก้าวหน้ามากขึ้นประมาณนี้อันนี้คือดวงของคนที่เลือกแอสโซไดสีน้ำเงินนะเรามาดูความรักกันบ้าง ให้ Romance Angel บอกเขาว่าจะสอดคล้องกับไพ่ทาโร่ของเปิ้ลไหมเนาะเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง มา Forgiving and learning นี่ไงคุณจำเป็นจะต้องให้อภัยตัวเองและให้อภัยคนคนนั้นด้วยไม่งั้นคุณจะเป็น Hangman อย่างนี้ไปตลอดเลยค่ะถ้าเกิดว่าคุณยังมีความหวังความสัมพันธ์นี้เนาะพอ Hangman ขึ้นกับมา The Star เปิ้ลถึงบอกว่ามันอยู่ในช่วงของการที่เราอาจจะยังไม่ move on เลยยังรู้สึกรอคอยอยู่ถ้าเกิดคุณอยากให้คนคนนี้กลับมาคุณต้องให้อภัยตัวเองแล้วก็เรียนรู้ให้อภัยเขาด้วยมันถึงจะสามารถเริ่มต้นกันใหม่ได้เปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดคุณทะเลาะเบาะแว้งกันไป มันจะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันได้นะ แต่ว่าจำเป็นมากต้องให้อภัยเขาให้อภัยตัวเองและนับศูนย์เริ่มต้นกันใหม่ เพราะว่าถ้าเราแบบเฮ้ยอยากให้เขากลับมาแต่จริงๆแล้วในใจเรายังไม่ได้ให้อภัยตัวเอง ยังไม่ให้อภัยเขาอ่ะเดี๋ยวมันก็จะมีการวนเวียนของอุปสรรคปัญหาและทะเลาะเบาะแว้งกันอีกได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้อภัยตัวเองก่อนเนาะแต่ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้ที่เรามีอยู่มันไม่โอเคละให้อภัยตัวเองแล้วเดินหน้าค่ะ ให้เราเรียนรู้เป็นบทเรียนนะว่าสิ่งที่เราเจอโอเคมันเป็นประสบการณ์ต่อไปเราจะไม่เจอแบบนี้อีก เราจะไม่ทำแบบนี้อีกอะไรแบบเนี้ยคุณถึงจะสามารถเดินหน้าไปเจอความรักที่ดีเป็นคนใหม่ได้นะก็ค่อนข้างสอดคล้องนะ ต่อมาไพ่บำบัดเงินบ้างมาพูดเรื่องการเงินบ้าง จากไพ่ทาโร่ก็ต้องบอกว่าการเงินค่อนข้างจะดูนิ่งๆเนาะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่ มา ไพ่บำบัดเงินจะบอกว่าอะไรคะอ่ะหลุดออกมาแล้วใบเดียวเอาเลย ความกลัวเรามักกลัวสิ่งเลวร้ายที่สุดว่าจะเกิดขึ้น จนลืมไปว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นได้มีอะไรบ้าง แปลว่าคุณอาจจะมอง negative ไปเยอะเนาะเห็นไหมมี Hangman อะไรเงี้ยไพ่ก็บอกว่าให้คุณ positive บ้างค่ะ บางทีเรามอง negative จนเกินไปกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่น ซึ่งมันไม่ได้มองว่าเฉพาะเรื่องการเงินเนาะบางทีเรามีความวิตกกังวลหลาย ๆ อย่างใช้คำนี้แล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยออกมาแนะนำว่าเฮ้ยให้เรามองสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันด้วยมองหาข้อดี มันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นเนาะแล้วมันก็จะเป็นหนึ่งถ้วยได้ค่ะเปิ้ลคิดว่าคุณจะสามารถมีความสุขกับตัวเองได้เนาะหลังจากที่เราให้อภัยตัวเอง ให้อภัยสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้ามันมีเรื่องอะไรที่ไม่ดีผิดพลาดให้มันเป็นบทเรียน แล้วคุณเดินหน้าค่ะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะกองนี้ ต่อมาเปิ้ลขอเปิดไพ่อันนี้เป็นการ์ดวิชาใจเนาะซึ่งมันเป็นแบบเหมือนคติธรรมหรืออะไรเงี้ยเปิ้ลชอบมากเลยใครชอบก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้อยากจะให้ข้อคิดดีๆอะไรสักเล็กน้อยเนาะในแต่ละเดือนประมาณนี้มาค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า นี่ไงเขาให้เราเอาเรื่องนี้เป็นบทเรียนเห็นไหมเหมือนที่เปิ้ลพูดเมื่อกี้เลยค่ะว่าให้เราอะให้อภัยแล้วเรียนรู้จากสิ่งที่เราผิดพลาดไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก็เหมือนกัน เขาก็จะบอกว่าเรื่องธรรมดาของชีวิตคือต้องพบกับเรื่องดีบ้างไม่ดีบ้าง กับเรื่องที่ดีก็ไม่ควรประมาท กับเรื่องที่ไม่ดีก็ควรนำมาศึกษา เรียนรู้เพื่อคลายความเศร้าหมองและสร้างภูมิคุ้มกันในอนาคต แทนที่จะจมจ่อมกับความคิดเนาะและอารมณ์ลบๆ เราสามารถเรียนรู้และเติบโตอย่างผู้เข้าใจชีวิต ลองถามตัวเองว่าเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าอะไร เราอาจได้คำตอบ ต้องพยายามมากกว่านี้หรือเปล่า ไม่ประมาท มันไม่แน่นอน หรือว่าเปลี่ยนคนอื่นยาก เปลี่ยนตัวเองง่ายกว่า คิดมากก็ทุกข์มาก คิดน้อยก็ทุกข์น้อยนะคะ โลกธรรมมีได้ก็เสียได้ มีพบก็มีจาก มีสรรเสริญก็มีนินทา เปลี่ยนเรื่องร้ายๆให้กลายเป็นบทเรียนเห็นไหม คล้ายๆกับใบนี้เลยเนาะ คืออย่าไปกลัวค่ะ ให้เรามอง positive บ้าง อย่าไป negative จนเกินไป แต่ว่าให้เราเอาเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรืออะไรเงี้ย เปิ้ลก็เชื่อเสมอนะคะว่าอะไรที่เกิดกับเรามันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น แต่ทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับเราล่ะ เพราะว่าเขาต้องการให้เราได้เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น พอเราเหมือนเข้าใจมัน เราเรียนรู้ได้ว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ มีสุขก็มีทุกข์เนาะ มีแบบโชคดีก็มีโชคร้าย มีแบบมี มีเศร้าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็กลายเป็นความสุขก็ได้แย่ที่สุดแล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยๆพัฒนา หมุนเปลี่ยนให้มันกลายเป็นดีขึ้นมันไม่มีอะไรยั่งยืนหรือแน่นอนพอคุณเข้าใจอะไรมากขึ้นมากขึ้นค่ะเปิ้ลก็เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณต้องแข็งแกร่งแล้วก็ผ่านทุกอย่างไปได้เปิ้ลเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เจออุปสรรคเนาะเราก็จะไม่ได้ดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของเราออกมาถูกไหมเราก็จะอยู่บน comfort zone ของเราใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยไปแล้วเราจะพัฒนาตัวเองได้ยังไงอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรามันจึงจำเป็นต้องเกิดค่ะเพื่อให้เราได้พัฒนาไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาในเรื่องความคิดจิตใจหรือว่าในด้านการกระทำหรือใดๆก็ตามเนาะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้คนที่เลือกกองนี้นะเปิ้ลคิดว่าไพ่มันค่อนข้างจะสอดคล้องกันหมดเลยนะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ เราไปกันยาวๆเราก็จะไม่ตัดคลิปเหมือนเดิมนะต่อมาคนที่เลือกกองสีเขียวค่ะกองสุดท้ายนะน้องแอสโซไดสีเขียวค่ะมาดูกันว่าในเดือนมิถุนายน 66 นะคะชีวิตของคุณจะเจอกับอะไรบ้างแล้วแต่ไพ่จะบอก มาดูกันค่ะมิถุนายน 66 นะคนที่เลือกกองสีเขียวค่ะ ยังไงบ้างไหนดูซิ10 เหรียญ เด็กถือเหรียญว้าวมีแต่เหรียญ <laughs> ว้าว8 ดาบ อัศวินเหรียญเหรียญจริงๆ4 ถ้วย คิงไม้อ่ะโอเคส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงานกับเรื่องเงินเนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีไพ่ถ้วยอะไรเลยต้องบอกงี้คุณอาจจะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำมาหากินหาเงินนะแล้วก็มุ่งมั่นในการทำงานอาจจะเพื่อครอบครัวเพื่อสร้างฐานะเพื่อความมั่นคงใดๆก็ตามนะแต่ว่ามันจะมีความอึดอัดใจหรือความไม่ได้ดั่งใจอยู่บ้างมี4 ถ้วยกับมี8 ดาบก็ต้องบอกว่าบางทีมันเหมือนเรามีความคาดหวังเนาะหรือว่าเราเป็นคน perfectionist ก็ได้ค่ะพอเราเจออะไรที่มันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังมันก็มีความเซ็งความนอยความอึดอัดได้ง่ายเพราะฉะนั้นเปิ้ลคิดว่าเป้าหมายของคนที่เลือกกองเนี้ยค่อนข้างจะมีความทะเยอทะยานเนาะมีความมีเป้าหมายที่จะไปให้สูงอะ่ะคือแบบประสบความสำเร็จมีบ้านของตัวเองมีเงินมีทองร่ำรวยหรือใดๆก็ตามที่มันจะดูเหมือนมีความแบบเหมือนเป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่เหมือนกันเนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าขอให้คุณตั้งใจทำต่อไปค่ะมีไพ่อัศวินเหรียญเป็นไพ่ของการที่เราต้องมีวินัยทำต่อไปทำต่อไปไพ่เหรียญเป็นไพ่ของคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำอย่างไม่ย่อท้อเนาะถึงแม้จะมีอารมณ์ความรู้สึกที่มันไม่ได้ดั่งใจบ้างก็ขอให้พยายามต่อไปค่ะคิงไม้ขึ้นมาก็บอกว่าถ้าเกิดคุณพยายามต่อไปคุณมีพลังกายพลังใจที่ดีในเดือนนี้เนาะสุขภาพมันคิดว่าคุณแข็งแรงดีแล้วคุณก็มุ่งมั่นในเรื่องครอบครัวการเงินการงานเป็นหลักด้วยไม่ได้เห็นไพ่ถ้วยชัดมันแบบมันมี4ถ้วยอยู่อันนึงเนาะแต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าเราไม่ค่อยได้สนใจอะถ้ามันมีเรื่องเกี่ยวกับความรักเข้ามาคุณก็อาจจะเหมือนแบบไม่ฉันโฟกัสเรื่องงานก่อนหรือว่าคนที่เข้ามาชอบคุณคุณก็อาจจะไม่ได้ชอบเขาทำให้เราก็เลยอาจจะยังไม่ได้สนใจในเรื่องความรักมากก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ค่ะเปิ้ลคิดว่าการงานการเงินโดดเด่นการเงินนี่เรียกว่าดีมากนะเพราะมี10เหรียญมีอัศวินเหรียญก็ไม่รู้ว่าถ้าเรียกว่าไม่ดีจะยังไงแล้วมีเด็กถือเหรียญด้วยคือ มันดีแต่ชีวิตเรื่องอื่นมันอาจจะเนิบๆไปเรื่อยๆนะมีความมุ่งมั่นในเรื่องการงานดีแล้วการเงินก็โดดเด่นมากแต่ว่าอารมณ์ค่ะที่มันอาจจะมีความแบบอย่างที่บอกอะคาดหวังเยอะแล้วมันไม่เป็นตามที่หวังหรือว่า ลูกน้องไม่ได้ดั่งใจมีเรื่องให้อึดอัดหรืออะไรแบบเนี้ยนึกออกปะหรือว่าเจ้านายก็ได้นะมันเหมือนเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนรอบตัวก็ได้เพราะมีทั้งคิงอัศวินมีทั้งเด็กเนาะแปลว่ามันอาจจะมีคนรอบตัวที่ทำให้คุณมีความอึดอัดใจหรือเบื่อหรืออะไรแบบนี้ก็ได้แต่ด้วยความว่าคุณเป็นคนที่ขอให้มุ่งมั่นละกันถ้าคุณมุ่งมั่นเปิ้ลก็เชื่อค่ะว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณ success ในเรื่องการงานและการเงินมากในเรื่องความรักถ้ายังไม่เจอคนที่ใช่เนาะเพราะรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยได้ดั่งใจอ่ะคุณก็จะเหมือนแบบเซ็งๆปล่อยวางไปใครที่โสดอยู่คนที่เข้ามาคุณก็อาจจะไม่ชอบหรือคนที่คุณไปชอบเขาก็อาจจะเหมือนแบบไม่ได้ชอบคุณหรือว่าเฉยๆหรือมันยังพัฒนาไม่ได้อ่ะก็ต้องปล่อยไปก่อนเนาะเดือนนี้ก็ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อนเพราะมันปังมากกว่าใครมีคนคุยเหมือนกันถ้าช่วงนี้จังหวะมันไม่ดีก็ปล่อยไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันส่วนคนมีคู่อ่ะเขาก็อาจจะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจคุณไงแล้วคุณถ้าคุณไปนอยคุณก็เซ็งถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะเหมือนอ่ะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนถ้าเกิดเขาทำอะไรไม่ได้ดั่งใจคุณก็ทำเองอะไรเงี้ยก็คิดว่ามันก็จะทำให้โอเคขึ้นถ้ามันไม่อึดอัดนะเพราะมันไม่ได้เห็นว่าคุณทะเลาะเบาะแว้งกันแต่มันเหมือนแบบ เซ็งเบื่อไม่ได้ดั่งใจประมาณนี้เท่านั้นเองนะก็ขอให้ใจเย็นๆร่มๆละกันแต่คนเป็นคู่ก็ยังคงเป็นคู่กันอยู่นั่นแหละเนาะแต่ว่าอาจจะดูนิ่งๆกันนิดนึงต่างคนต่างอาจจะทำงานหาเงินก็ได้หรือว่า มันมีเรื่องอะไรที่คุณแบบคุณอาจจะคาดหวังเขาเยอะไงแล้วมันก็เลยทำให้คุณไม่ได้ดั่งใจก็เป็นไปได้เหมือนอย่างเช่นที่แบบว่าอยากให้กลับบ้านเร็วก็กลับบ้านช้าอยากให้แบบเขาเรียกอะไรนะให้ทำความสะอาดบ้านก็ไม่ยอมทำอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแบบเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องให้คุณรำคาญเพราะคุณเคยพูดแล้วแล้วเขาไม่แก้ก็เป็นไปได้อันนี้สำหรับคนที่มีแฟนมีคู่แล้วเนาะก็ยังโอเคอยู่แต่โดยรวมเดือนนี้ต้องบอกว่าเรื่องเงินนี่เด่นแบบสุดๆนะเพราะฉะนั้นก็หาเงินก่อนค่ะเพราะว่าจังหวะช่วงนี้เนาะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแต่ถ้าเกิดคุณดวงดีเรื่องเงินก็หันไปสนใจเรื่องเงินเต็มที่เลยนะต่อมาความรักค่ะ Romance Angel 1ใบ ให้คุณเนาะพลังงานความรักมันไม่ค่อยเด่นเนาะในไพ่ทาโร่มาดูค่ะว่า Romance Angel จะบอกอะไรคุณในเดือนนี้ค่ะมิถุนายน 66 นะพลังงานความรักเป็นยังไงเอ่ย ไหนดูหน่อยสิ เอ้ยทำไมมันขึ้นมา2ใบล่ะอะฮันนีมูนกับ Religious Factor ค่ะแปลว่าถ้าเกิดเครียดเนาะก็แนะนำให้ไปผ่อนคลายไปเที่ยวต่างจังหวัดไปฮันนีมูนมั่งมันจะได้ไม่ตึงหรือเครียดถ้าคุณมีชีวิตที่มันเบื่อเซ็งนะถ้าคุณคนโสดคุณก็ไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงครอบครัวได้ค่ะไปแบบพาครอบครัวพ่อแม่ญาติต่างๆนานาหลานเหลนน้องอะไรเงี้ยไปเที่ยวได้แต่ถ้าเกิดใครมีแฟนมีคู่ก็แนะนำว่าอาจจะต้องไปฮันนีมูนบ้างเนาะเพื่อลดความแบบความเครียดความเบื่อความเซ็งเป็นไปได้แล้วก็ religious factor ค่ะออกมาแปลว่าคุณมีความรักที่มันมีความแตกต่างกันคุณสองคนมันไม่ได้แปลว่าต้องเรื่องศาสนาอย่างเดียวนะโอเคศาสนาได้ อาชีพวิธีคิด background อายุ ฐานะ อะไรก็ไม่รู้ที่มันทำให้คุณสองคนชอบแบบโอ๊ยคิดไม่เหมือนกัน แล้วก็แบบเบื่อเซ็ง เป็นไปได้สูงค่ะ เพราะฉะนั้นก็อ่ะมันจำเป็นจะต้องค่อยๆปรับจูนกันนะ การไปเที่ยวจะช่วยให้ความสัมพันธ์มันค่อยๆดีขึ้นก็แล้วกันอ่ะใครทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหาก็แนะนำว่าชวนกันไปเที่ยว มันก็จะทำให้บรรยากาศมันผ่อนคลายแล้วก็รักกันมากขึ้น อันนี้ก็เป็นคำแนะนำละกันนะคะ ออกมา2ใบก็อ่าน2ใบเลย ต่อมาไพ่บำบัดเงินค่ะ1ใบให้กับคนที่เลือกกองนี้เนอะแบบค่อนข้างเด่นมากเลยอะไพ่เหรียญแบบตืมเลยมาดูสิว่าไพ่บำบัดเงินจะพูดเรื่องการเงินในเดือนมิถุนายน66ให้คุณยังไงบ้าง ความกลัวอุ๊ยออกมาเหมือนเบอร์ใบเมื่อกองเมื่อกี้เลย เรามักกลัวสิ่งเลวร้ายที่สุดว่าจะเกิดขึ้นจนลืมไปเลยว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นจะมีอะไรบ้างเนี่ยกองนี้ก็ออกมาบอกเหมือนกันค่ะว่ามันเหมือนเรามีความวิตกกังวลในเรื่องการเงิน อย่างที่บอกว่าคุณมีความมุ่งมั่นมากก็ได้นะกองนี้ก็รู้สึกว่าคุณมีความคาดหวังเยอะอย่างที่บอกเนอะแบบอยากจะมีบ้านมีรถปลดหนี้อยากจะทำให้ทุกอย่างมีแบบความมั่นคงหรือใดๆก็ตามมันมีความคาดหวังแล้วก็ความเหมือนกดดันตัวเองสูงเพราะฉะนั้น ไพ่ก็เลยออกมาบอกว่าคุณน่ะแบบอย่าไปกดดันตัวเองจนเกินไปเพราะไม่งั้นมันจะเป็น8ดาบกับ4ถ้วยเนาะคือมันจะมีความเหมือนแบบเมื่อไหร่มันจะไปถึงเป้าหมายสักทีแล้วคุณก็เหมือนมีความเครียดความนอยอะไรแบบนี้ได้เนาะเขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะเราหันมาดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ด้วยไหมในปัจจุบันเหมือนเป็นเชิง positive นิดนึงเนาะว่าแล้วตอนนี้สิ่งที่เรามีอยู่มันคืออะไรเรามีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นไหมตอนนี้เราไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินไหมอะไรที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ positive เนาะเพื่อทำให้คุณไม่กดดันตัวเองจนเกินไปเนาะการทะเยอทะยานคือดีค่ะแต่การที่มันเหมือนแบบเราคาดหวัง perfectionist มากจนเกินไปแล้วกดดันตัวเองมันจะทำให้คุณมีภาวะ เครียดเท่านั้นเองเปิ้ลก็คิดว่าไพ่ก็เลยอยากจะบอกว่าเฮ้ยเราอย่ามองอะไรในเชิงลบจนเกินไปแบบกลัวจนกลัวไม่มีเงินกลัวไม่ success กลัวไม่อะไรอย่างเงี้ยพอมันกลัวจนเกินไปมันมีความตึงเนาะไพ่ก็เลยออกมาว่าฮันนีมูนเห็นปะอยากให้คุณไปผ่อนคลายอยากให้คุณพักผ่อนบ้างเพราะไม่งั้นคุณก็จะตึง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 แล้วสุดท้ายมันก็จะทำให้เสียสุขภาพได้นะอันนี้ก็ต้องแนะนำว่าให้ระวังนิดหนึ่งนะกองนี้เป็นคิดว่าเด่นเรื่องเงินแต่ว่าระวังคือเรื่องอารมณ์กับเรื่องความเครียดที่คุณกดดันตัวเองมากจนเกินไปทำให้มันเหมือนตึงอะเนาะประมาณนี้ต่อมาค่ะมาดูการ์ดวิชาใจการเป็นการ์ดแบบคติธรรมเนาะว่า ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำคุณบ้างเป็นการ์ดที่เปิ้ลชอบมากเลยนะก็เลยอยากจะเหมือนเอามา ให้ทุกคนแบบว่าได้ข้อคิดอะไรบางอย่างกันเนาะมา ใบนี้เลย อุ๊ย ใบเพื่อนใจเหรอ อุ๊ยเป็นใบปะหน้าไม่ใช่อะเอาใหม่อะ พออะพอดีพอใจ บนโลกที่คนส่วนใหญ่ขับเคลื่อนจะถูกขับเคลื่อนด้วยความไม่พอ ยังดีไม่พอ ยังเก่งไม่พอ ยังมีไม่พอ เห็นไหม เพราะว่าคุณมีความทะเยอทะยานสูง ไพ่ใบนี้เลยออกมาว่าให้เราสมดุล ไม่คิดว่าใบนี้อยากจะบอกคุณนะว่าบางทีการที่คุณทะเยอทะยาน การอยากประสบความสำเร็จ การอยากมีเงินเยอะๆ การอยากมั่นคงต่างๆนานา มันดี แต่ถ้าเกิดคุณกดดันตัวเองมากจนเกินไป หรือไม่รู้จักสมดุล มันจะกลายเป็นความเครียด และมันก็จะไม่มีความสุขเนาะ เพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยออกมาบอกว่า นี่เห็นไหมบางทีเราก็มักจะขับเคลื่อนด้วยความไม่พอใจ ไม่พอดีเนาะ มีแล้วก็ยังอยากมีอีกอะไรเงี้ย เรายิ่งต้องรู้จักพอ พอดีและพอใจ รู้จักความพอดี คือรู้ว่าอะไรที่พอเหมาะพอดีกับเรา รู้จักพอใจ คือรู้จักพึงพอใจในสิ่งที่มี สิ่งที่ได้ เนี่ยเหมือนใบนี้เลย คือตอนนี้คุณมีอะไรแล้ว คุณโอเคไหม อะไรเงี้ย มันก็จะช่วยได้ จะขวนขวายสิ่งใดก็ไม่ได้ทำด้วยความโลภ ความโกรธ แต่ขวนขวายด้วยสติ ด้วยความเข้าใจ ด้วยความสบายใจทำแล้วเรารู้สึกโอเค ทำแล้วเรามีความสุขให้ทำ ขับเคลื่อนด้วย passion มากกว่าเงิน มันอาจจะทำให้คุณกดดันน้อยลง แต่เปิ้ลก็เข้าใจว่าเงินมันคือปัจจัยที่สำคัญเนาะ แต่ว่าถ้าเราบอกว่าตอนนี้แล้ว มันเหมือนเราอาจจะชมตัวเองบ้างก็ดีนะ บางทีมันเหมือนกับเรากดดันว่าเมื่อไหร่เราจะ success เมื่อไหร่เราถึงจะไปจุด สมมติคุณมีความคาดหวังด้วยความ10เหรียญเนาะ บางคนอาจจะคาดหวังว่าภายในปีนี้ฉันจะต้องมีเงินถึง10ล้าน สมมติอย่างงี้แล้วพอมันไปไม่ถึงสักทีเราก็จะกดดันตัวเองว่าไม่พักไม่หยุดยังทำงานทำยังไงหาเงินหาเงินหาเงินอย่างเงี้ยทั้งที่จริงๆอ่ะคุณสามารถมีความสุขระหว่างทางก่อนที่คุณจะไปถึงเป้าหมายคือ10ล้านเป็นไปได้หรือบางคนไอ้คำว่า10ล้านอาจจะไม่ได้แบบมีเงินเก็บ10ล้านแต่หมายถึงว่าอาจจะเคลียร์หนี้เมื่อไหร่จะปลดหนี้ได้ปลดหนี้ปลดหนี้ปลดหนี้อ่ะก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้มีสมดุลในตัวเองค่ะมีความสุขด้วยแล้วก็มีเงินด้วยพอดีพอดีแต่อย่าทำอะไรที่มันสุดโต่งมากจนเกินไปเพราะว่าแทนที่มันจะมีความสุขเนาะมันก็จะไม่มีความสุขนะคะอ่ะประมาณนี้ค่ะอันนี้คือ Pick a Deck สำหรับเดือนมิถุนายน 66 นะคะหวังว่าจะถูกใจและชอบกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้เปิ้ลไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ